เจ้าภาพก็ขอให้ ยังมีเวลาเหลือได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์กับท่านผู้วายชนแล้วก็ญาติของท่านผู้วายชนรวมทั้งท่านผู้มาร่วม พิธีฌาปนกิจศพของคุณแม่แต้มวงขวัญเมือง ถือว่าเป็นผู้ รู้ราตรีเป็นรัตตัญญูสถิตก็ว่าได้เพราะอายุ100 กว่าปีหาได้ยาก คนที่จะอยู่ได้ถึงอายุ100 กว่าปี แต่ไม่ว่าจะอายุน้อยหรือ100 กว่าปีสุดท้ายก็ต้องปฏิเสธสมบัติที่พึงจะได้ไม่ได้ ก็คือทุก สัตว์ทุกชนิดต้องได้รับสมบัติ สมบัติที่สัตว์ทุกชนิดจะต้องได้รับ3 ประการซึ่งใครก็ปฏิเสธไม่ได้ มีอยู่สัตว์ประเภทเดียวเรียกว่าเทวดาที่ปฏิเสธสมบัติชนิดหนึ่งได้แต่นอกนั้นก็ จะต้องรับสมบัติทั้ง3 ประการ ที่บอกว่าเทวดาปฏิเสธสมบัติชนิดเดียวนั่นก็คือ พวกเทวดาเขาจะเรียกกันตั้งแต่ชั้นจาตุมขึ้นไปจนชั้นกามาวจรสวรรค์ว่าเป็นพวกท่านผู้นิรทุกข์ นั่นคือผู้ห่างไกลความทุกข์ ใครๆก็อยากจะกลายเป็นเทวดาหรืออยากไปเกิดเป็นเทวดาเพราะอย่างน้อยก็อยู่ไกลความทุกข์ความทุกข์ไม่ต้องเบียดเบียน แต่ต่ำจากชั้นจาตุมลงมาใครก็หนีความทุกข์ไปไม่ได้อย่างนี้ก็เรียกว่าทุกขสมบัติ มนุษย์สัตว์ทั้งหลายปฏิเสธสมบัติชนิดนี้ไม่ได้เรียกว่าทุกขสมบัติ ที่เหลือนอกนั้นก็ยิ่งปฏิเสธไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่กรรมสมบัติ มนุษย์และสัตว์ทั้งปวงแม้แต่เทวดาก็ต้องเป็นไปตามอำนาจแห่งกรรมคือการกระทำของตน เรา มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัยมีกรรมเป็นเครื่องนำมาและมีกรรมเป็นเครื่องพาไป ทุกคนทุกสัตว์ทุกตนต้องตกอยู่ในอำนาจของกรรม ของบ่วงกรรมที่ต้องครอบงำอยู่ตลอดเวลา เช่นนี้แหละพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรามีสติที่จะเลือกสรรทำแต่กรรมที่เป็นฝ่ายกุศล ที่พวกชาวบ้านเรียกกันว่าบุญกุศลนั่นแหละ ที่จริงบุญแปลความอิ่มใจกุศลแปลว่าความชาญฉลาด นั่นก็คือทำบุญด้วยความชาญฉลาดนั่นแหละอย่างโง่ทำบุญเพราะว่าโง่ทำบุญมันก็ไม่ได้ผลเท่าที่ลงทุนไปแต่ถ้าฉลาดทำบุญ ก็จะได้มาเพิ่มทวีคูณ100 เท่าพันทวี เพราะฉะนั้นกระบวนการทำบุญก็ต้องฉลาด ทำบุญมันก็จะทำให้ สมบัติแห่งกรรมหรือกรรมสมบัติเราก็จะได้แต่ส่วนดีๆที่เรียกว่าเป็นสุคติ พบในปลายภาคหน้า ในขณะมีชีวิตอยู่ปัจจุบันก็จะลด ทอนบรรเทาทุกขสมบัติให้น้อยลง เนี่ยนอกจากมีกรรมสมบัติแล้วก็ทุกขสมบัติ สัตว์ทุกตนปฏิเสธไม่ได้ ยกเว้นพวกเทวดาตั้งแต่ชั้นจาตุมจนถึงชั้นกามาดังกล่าวพวกนี้จะอยู่ไกลทุกหน่อย แต่ถามว่าหนีทุกข์ได้ไหมยังหนีไม่ได้แต่แค่อยู่ไกลๆเนี่ยความทุกข์ไม่มีอำนาจครอบงำได้ แต่ถามว่ามีทุกข์ไหมเทวดามีทุกข์ก็มี เนี่ยทุกข์ที่เกิดจากความเบื่อหน่ายในกามคุณก็มีพวกเทวดาบางประเภท นะรวมๆสรุปแล้ว เรามาดูคุณแม่แต้มวงขวัญเมืองรับสมบัติ เรียกว่ามรณะสมบัติคือสมบัติที่สาม สมบัติที่สามนี่ถือว่าใครๆก็ปฏิเสธไม่ได้แม้เทวดาก็ปฏิเสธไม่ได้พรหมมาร อินทร์พรหมยมยักษ์ก็ปฏิเสธไม่ได้มันเป็นสมบัติที่ใครปฏิเสธไม่ได้เด็ดขาด เนี่ย มันเกิดอยู่กับสัตว์ทุกประเภทถ้ามีชีวิตก็ต้องมีสมบัติชนิดนี้ติดตามมาเรียกว่ามรณะสมบัติ ดีตรงที่ว่าเราได้เห็นธาตุแท้ของสมบัติของคุณแม่แต้มว่าเพราะกุศลกรรมที่ท่านได้เคยกระทำสั่งสมมาไม่เคยทำกรรมหนักเกี่ยวกับการพลัดพรากชีวิตสัตว์ให้จากไป ท่านก็เลยมีอายุยืนยาวได้อย่างยาวนานเป็นร้อยกว่าปี แต่ใครที่ทำกรรม อันเลวร้ายพา ล้างผลาญชีวิตสัตว์อยู่เนืองๆต่อเนื่อง ชีวิตก็จะสั้นลงสั้นลงสั้นลงไปเรื่อยๆตายก่อนเวลาซะก็เยอะแยะ นั่นรวมสรุปแล้ววันนี้เรามาดูคุณแม่แต้มรับสมบัติเราถามว่าพวกเราผู้ดูเนี่ยมีโอกาสรับสมบัติไหม ใครก็ปฏิเสธไม่ได้แม้แต่ตัวผู้พูดเอง เนี่ย ดังนั้นเราจะอยู่ยังไงในเมื่อเราหนีสมบัติเหล่านี้ไม่ได้ก็ต้องอยู่ด้วยความไม่ประมาท นะจงตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท เพราะความประมาทเห็นเป็นหนทางแห่งความตายเป็นหนทางแห่งความชิบหาย แล้วความไม่ประมาทเขาอยู่กันยังไงพระพุทธเจ้าสอนว่าอยู่อย่างไม่ประมาทก็อันดับต้นเลยก็คืออยู่อย่างมีสติพูดง่ายๆมีสติในกายกายไม่ลำบากมีสติในวาจาวาจาไม่ลำบากมีสติอยู่ในใจใจนี้ไม่ลำบากเลย อย่างนี้ก็เรียกว่าอยู่อย่างไม่ประมาท ไม่มัวเมาประมาทเพราะสติไม่อยู่กับใครจะทำให้ไม่ผิด พูดไม่ผิดคิดไม่ผิดทำพูดคิดไม่ผิดพลาดเลยอย่างนี้เป็นต้น คำสอนครั้งสุดท้ายที่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสอนเป็นปัจฉิมวาจาว่า ภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดอย่างนี้เป็นต้น งั้นเราจะอยู่อย่างไม่ประมาทก็ย้ำว่าต้องอยู่อย่างมีสติ มีสติเดี๋ยวปัญญามันมาเอง แต่ต้องเป็นสัมมาสติด้วยนะไม่ใช่มิจฉาสติ มิจฉาสติคือตั้งมั่นอยู่ในสถานการณ์ของอย่างคนที่ไปปล้นเขาสำเร็จโจร ทำร้ายคดโกงบ้านเมืองอย่างนี้ก็ถือว่ามีสติเหมือนกันแต่เป็น มิจฉาสติไม่ใช่สัมมาสติ เพราะถ้ามันเป็นสัมมาสติมันก็จะทำให้เรา เป็นผู้แยกถูกแยกผิดแยกบุญแยกบาปแยกดีแยกชั่วแยกกุศลแยกอกุศลได้แต่ถ้าเป็นมิจฉานี่มันจะมัวเมาประมาท ด้วยอำนาจแห่งกามคุณ อำนาจแห่งกิเลสและตัณหาครอบงำความอยากมันพาไปมันทำให้สติ ที่เป็นมิจฉามีกำลังกล้าสามารถนำพาไปทำสิ่งเลวร้ายได้อย่างนี้ก็เรียกว่าปล่อยชีวิตให้มัวเมาหลงจมปลักอยู่ในความประมาท นั้นเราท่านทั้งหลายปฏิเสธสมบัติสามชนิดไม่ได้แต่เรามีสิทธิ์จะเลือก ที่จะรับสมบัติทั้งสามชนิดได้ ด้วยอำนาจแห่งการไม่ประมาท ด้วยอำนาจแห่งกุศลกรรมด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีที่เรากระทำเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกสรรที่จะ รับเอามรดกทั้งสามชนิดก็คือกรรมสมบัติ ทุกขสมบัติและก็มรณะสมบัติ เรามีสิทธิ์จะเลือกสรรได้เหมือนอย่างที่คุณแม่แต้ม ท่านเลือกสรรอยู่จนยาวนานตั้ง100 กว่าปี ครอบครัววงฝันเมืองก็ถือว่าคุ้นเคยกับครอบครัวชาวธรรมอิสระมาเป็นเวลาหลายสิบปี จนกระทั่งเหมือนดั่งญาติสนิททำให้เห็นวิถีแก่การดำรงชีวิตและวัดปฏิบัติแต่ท่านมีชีวิตอยู่อย่างสมถะสันโดษพึงมีพึงได้พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ไม่ทุรนทุรายขวนขวายอะไรมากจนเกินการ ไม่ทะเยอทะยานอยากจนนำพาให้ชีวิตต้องตกทุกข์ได้ยากยกเว้นต้องรับผิดชอบต่อลูกหลานทั้ง9 คน ที่ต้องเลี้ยงดูอย่างยากลำบากสุดท้ายท่านก็สามารถที่จะวางตัววางกายวางใจ วางสมบัติทั้งหลายได้ด้วยความปล่อยวางผ่อนคลายโปร่งเบาสบาย ตายสงบ นี่คือลักษณะของคนที่มีชีวิตอยู่ด้วยความไม่มัวเมาประมาท นั้นก็หวังใจว่าท่านที่รักทั้งหลายเมื่อมาร่วมงานฌาปนกิจศพของคุณแม่แต้มคงจะได้เห็นถึง ถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่เขารับสมบัติไปแล้วสมบัติสุดท้ายแล้วท่านรับไปแล้ว พวกเรายังเป็นรุ่นน้องๆรองๆลงมาไม่รู้จะเมื่อไหร่จะได้สมบัติทั้งสามชนิดนี่แต่ที่แน่ๆกรรมสมบัติกับทุกขสมบัติเนี่ยได้กันอยู่ทุกวัน ได้กันอยู่ทุกวัน ทุกเวลาด้วยซ้ำทุกลมหายใจเข้าออกบางคน แต่มรณะสมบัติยังได้อยู่ไหมที่จริงว่าจริงๆแล้วมรณะสมบัติเราก็มีอยู่ทุกวันนะ เพราะตั้งแต่ออกจากท้องแม่เราก็ต้องตายอ่ะถ้าไม่ตายก็ไม่โต ไอ้หนังเก่าๆฟันซี่เก่าๆเล็บเก่าๆผมเส้นเก่าๆมันตายไปไอ้ที่มีอยู่ทุกวันนี้มันเส้นใหม่แล้วกำลังจะตายต่อ เพราะงั้นถือว่า อย่างนี้เขาเรียกว่า เป็นมรณะอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าคณิกะมรณะหรือมรณะเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราอยู่ตลอดเวลาใครที่เคยเจริญมรณะสติมรณานุสติกรรมฐานก็จะรู้จักพิจารณาสิ่งเหล่านี้ ว่าร่างกายเราต้องผ่านพ้นความตายมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่เกิดจนถึงวันนี้เราตายมาตลอดแหละ อวัยวะภายในร่างกายนอกร่างกายมันตายอยู่ตลอดเวลาแม้แต่ผิวหนัง ขนผมเล็บฟันหนังมันก็ตายอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่ตายเราก็ไม่โตมาถึงวันนี้ นั้นเมื่อเราผ่านความตายมาอย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อถอนซึ่งอุปาทานขันธ์ถอนซึ่งอำนาจความทะยานอยากตัณหาและอุปาทาน มันก็จะทำให้เราไม่มัวเมาประมาทสืบไป นั้นก็หวังใจว่าท่านที่รักทั้งหลายคงจะได้มาเห็นตัวอย่างของผู้ได้รับสมบัติครั้งสุดท้ายไปแล้วและเราท่านทั้งหลายล่ะเตรียมตัวที่จะรับสมบัติ ชนิดนี้สิ่งนี้กันแล้วหรือยัง และวิธีเตรียมตัวก็คือต้องตั้งตนอยู่ในความไม่มัวเมาประมาท ต้องตั้งมั่นอยู่ในสติมีสติในขณะที่พูดในขณะที่ทำในขณะที่คิดอยู่ต่อเนื่องเนืองเนืองตลอดเวลาเจริญธรรม